เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีกล้องมองกลางคืนจากแบรนด์ Discovery ราคาประหยัดนะครับ มาแนะนำนะครับจะเป็นในส่วนของรุ่น เอ็น วี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สินค้าเพิ่งได้รับมาเมื่อวานนี้นะครับ สมาชิกนะครับ ตัวนี้สามารถต่อท้าย scope ได้นะครับ สมาชิกทุกท่านครับเดี๋ยวเราไปชม body กับของแถมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวให้ชมนะครับ ทั้งการติดตั้งแล้วก็ส่องกลางคืนดูกันเลยนะครับ วันนี้จะรีวิวค่อนข้างละเอียดนะครับ สมาชิกนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ในส่วนของ body นะครับ เบื้องต้นนะครับ นี่นะครับ เอ็น วี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เบานะครับตัวนี้นะครับ ไม่หนักนะครับ สมาชิกนะครับ สีจะเป็นสีดำด้านนะครับ สมาชิกนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับหลานะครับ สมาชิกนะครับ ปรับหลาหรือปรับโฟกัสนั่นเองนะครับ ด้านหลังสามารถปรับสายตาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ มีเลเซอร์ให้นะครับ ตัวนี้เลเซอร์สามารถปรับตั้งได้นะครับ ปรับตั้งบนล่างซ้ายขวาได้นะครับ เลเซอร์ชี้เป้านะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟฉายอินฟราเรดนะครับ ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับ สามารถปรับแสงพุ่งโดยการหมุนออกไปข้างหน้าแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ปรับแสงกว้างโดยการหมุนกลับหลังแบบนี้นะครับ สมาชิก ตัวนี้มีปุ่มเมนูนะครับ แล้วก็ปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็ปุ่มในส่วนของการบันทึกวิดีโอนะครับ ตัวนี้นะครับ กดค้างเพื่อบันทึกวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่ม ไอ อาร์ นะครับ เวลากดนะครับ สมาชิก เวลากดเปลี่ยนโหมดนะครับ ให้กดค้างนะครับ กดค้างถ้าเป็นขาวดำปุ๊บนะครับ แสดงว่าเป็นโหมดกลางคืนแล้วนะครับ ให้กดย้ำไปอีกรอบนึงนะครับ เพื่อเปิดไฟฉายอินฟราเรดนะครับ ไฟฉายอินฟราเรดจะเปิดได้สามระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อาจะวนกันอยู่ตรงนี้นะครับโอเคนะครับ ปุ่มเมนูนะครับ กดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเลื่อนบนล่างซ้ายขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มโอเคนะครับ ถ่ายรูปได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดไฟฉายโดยกดค้างนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดนะครับ กดค้างเพื่อเปิดนะครับ แล้วก็กดค้างเพื่อปิดนะครับ สมาชิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใส่ถ่านนะครับ สมาชิก อ่า นี่นะครับ ด้านบวกจะหันหน้าเข้าข้างในนะครับ สมาชิกนะครับ ฝาตรงนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับ เพื่อใส่ถ่านนะครับ อ่าโอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถต่อกับขากล้องได้นะครับ สมาชิก อ่าสามารถอ่าทำเป็นคล้ายๆกับกล้องวงจรปิดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือถ่ายทำวิดีโอได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว อะแดปเตอร์นะครับ ต่อเข้ากับ ในส่วนของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยึดกับกล้องนะครับ นี่นะครับ จะต่อกันแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เบื้องต้นจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ วิธีการใช้งานนะครับ เมนูนะครับ ก็จะอยู่ในคู่มือนะครับ สมาชิกนะครับ ตัวนี้สามารถปรับแสงน้อยได้ แสงสว่างได้นะครับ ภายในนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สมาชิกนะครับ อ่ะโอเคนะครับ รีวิวคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวใส่เมมนะครับ แล้วก็เป็นตัวอ่า ชาร์จถ่านนะครับ ตรงนี้นะครับโอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งให้ชม แล้วก็ส่องดูกลางคืนให้ชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูของแถมมันก่อนนะครับ ของแถมก็จะมีอ่า สายชาร์จแถมให้นะครับ ตัวนี้ หาอะแดปเตอร์เสียบได้เลยนะครับ แล้วก็ประแจ L นะครับ แถมให้นะครับ ถ่านหนึ่งก้อนนะครับ ตัวนี้เป็นถ่านชาร์จนะครับ อยู่ได้ประมาณอ่าสองถึงสามชั่วโมงนะครับ สมาชิกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลอกรัดนะครับ นี่นะครับ ติดกับ scope นะครับผม คู่มือนะครับ เอกสารการใช้งานนะครับ แล้วก็ใบรับประกันนะครับ แถมให้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีการติดตั้งแล้วไปมองดูกลางคืนกันนะครับ สมาชิกนะครับ สำหรับวิธีการติดตั้งเข้ากับ scope นะครับ สมาชิกนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ จะมีบ่าให้นะครับ ตรงนี้นะครับ สมาชิกนะครับ จะมีบ่าตรงนี้นะครับ สมาชิก แล้วก็จะมีวงแหวนแถมให้นะครับ สำหรับผมนะครับจะติดตั้งกับกล้องนะครับ วี ที แซด นะครับ สี่ สิบหกคูณสี่สิบสอง เอส เอฟ ไอ อาร์ นะครับ จะใช้ วงแหวนนะครับ หรือยางรองนะครับ เพียงแค่สามอันเท่านั้นนะครับ สมาชิกนะครับ ก็ หายางรองที่พอดีนะครับ บางรุ่นก็จะใส่สองอัน บางรุ่นก็ใส่สี่อันเลยนะครับ สมาชิกนะครับ แต่รุ่นนี้ใส่ เพียงแค่สามอันนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ สมาชิก แล้วก็คลายน็อตหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ให้ ว่างหมดเลยนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปแบบนี้นะครับ ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับ ขยับเข้าไปให้สุดเลยนะครับ จะมีบ่าตรงในนี้นะครับ ที่ผมให้ชมนะครับ สมาชิก อ่า นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับสามารถถอดได้นะครับ นี่นะครับ สามารถถอดได้แบบนี้นะครับ อ่า แล้วสามารถขยับบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็หมุนให้ตึงมือก่อนนะครับ หมุนให้ตึงมือแบบนี้ปุ๊บนะครับ สมาชิกนะครับ อ่า เส้นเล็งนะครับ ภายในนะครับ ขยับนะครับ บนล่างซ้ายขวาให้กากบาทจะอยู่กึ่งกลางนะครับ ให้กากบาทอยู่กึ่งกลางกล้องนะครับ กล้อง Night Vision ตัวนี้นะครับ สมาชิกนะครับ แล้วก็หมุนให้แน่นเลยนะครับ เพื่อล็อกนะครับ อ่าโอเคนะครับ วิธีการเซตค่านะครับ ให้ปรับตั้ง หลาตรงนี้ก่อนนะครับ ปรับหลาให้เส้นเล็งคมชัดก่อนนะครับ โดยมองผ่านตรงนี้นะครับ ปรับปรับหลาให้เส้นเล็งคมชัดปุ๊บ แล้วเรามาปรับหลาตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ปรับหลากล้องสโคปอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้ภาพชัดเจนนะครับ เส้นเล็งชัดเจนแล้ว แล้วก็มาปรับภาพให้ชัดเจนนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับ ทริคง่ายๆเลยนะครับ สมาชิกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู การมองในตอนกลางคืนกันนะครับ ว่าจะชัดขนาดไหนนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ สมาชิก
ครับ สวัสดีนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในโหมดกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ยี่สิบ เมตรดูกันก่อนนะครับ ตอนนี้อ่า อยู่ที่ระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับผม เห็นชัดมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ โหมด ไอ อาร์ อยู่ที่ระดับหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ นี่ก็จะเป็นระดับสองนะครับ ระดับสามนะครับ แล้วก็ ปิดนะครับผม อันนี้ปิดโหมด ไอ อาร์ นะครับ อ่า ตัวนี้เปิดระดับหนึ่งนะครับ สมาชิกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาย้ายระยะดูกันไปที่ ห้าสิบ เมตรนะครับ สมาชิก อ่า ตรงนี้ ระยะอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับ การเปลี่ยนระยะทุกครั้งนะครับ ต้องปรับหลาทุกครั้งนะครับ ปรับหลาหรือปรับโฟกัสนั่นเองนะครับ ภาพจะคมชัดขึ้นแบบนี้นะครับ สมาชิกนะครับ ขออภัยนะครับ ผมมือไปโดน ใส่ไฟฉายอินฟราเรดนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับ ดูลูกมะละกอนะครับ สมาชิกนะครับ ตอนนี้กล้องซูมไปที่ สี่เท่านะครับ สมาชิกนะครับ เห็นลูกมะละกอชัดมากนะครับ สมาชิก อ่า นี่จะเป็น ไอ อาร์ ระดับสอง สามนะครับ นี่นะครับ ก็จะเพิ่มแสงขึ้นแบบนี้นะครับ สมาชิก นี่นะครับ เห็นชัดมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ กำลังปรับซูมเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นลูกมะละกอชัดแบบนี้นะครับ สมาชิก นี่นะครับ ชัดมากๆเลยนะครับ สำหรับตอนกลางคืนนะครับ ระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาย้ายระยะดูกันอีกนิดนึงนะครับ ย้ายไปที่ประมาณ หกสิบ เมตรนะครับ ต้นมันนะครับผม เห็นชัดมากๆนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ ห้าสิบ เมตรนะครับ ตอนกลางคืนค่อนข้างชัดนะครับ สมาชิกนะครับนี่นะครับ ชัดมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ
สินค้าตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท รวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับ ย้ำราคาอีกรอบนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท รวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ บวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ หากท่านไหนนะครับสนใจสินค้านะครับ ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ